งามเนาะ
แม่น FC มาเยี่ยมเลยพี่น้องนี่ครับ
ปลูกปีใดละบาดนี่นะบ่าว
ปลูกปีนี้ปีผ่านมาหั่นนี่
ป๊าด
วังหน้าฝนนี่ล่ะ มันดกคัก
พี่น้องเอ้ย
ดกอีหลีนี่แหละ
มาก็บ่มาซื่อๆเด้อ เด้อ มาหาขอบักนาวโลนพะน้ำเด้อนี่
อ้าว เอาไปพุ่นต้นหนึ่งพุ่น
พี่นะ พี่ต้นนี้ก็เพียก เฮ้ย อ่อนซ้อนบักม่วงในประเทศไทยเอง
อ๋อ เพิ่นซ่อนบักม่วงพี่น้อง ซื้อมาต้นละ 300 เลยนี่
อุ้ย
แพงในต้นใหญ่จังหวัดเป็นไว้
จักหน่อย จักหน่อยเจ้าก็สิได้ขายอันนี้อีก
อู้ มันหลายแล้ว ปลูกอันต้นหนึ่งก็เป็นหน่วยคือกัน
เอาหลายก็สิเป็นหยัง หลายก็สิได้ขายคือเก่าตัว โอ้ย เห็น
มันได้ขายได้อยู่
เห็นเสียเขาเสียส้นบักนาวพอดีพอดี
นั่น บักนาวโลนครับ
เออ <laughs> บักนาวโลน โอ้ย มันขายบ่ได้ ซอยซื้อแน่เด้อ
อ๋อ มาลกเผือกไว้ปลูกพี่น้อง
โอ้ จะปลูกแนวนี้ ปลูกหน่อมัน
เออ ปลูกอันหน่อมันนี่แหละ
ก็ม่วนแล้ว อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาแนวนี้เนาะ
กำลังปลูกได้ 100 หลุม
ปุ่นน่ะ หางาม เจ้าก็
ลกไว้จังซี่ละ ตัวนี้เปิดกาไว้เลย
โอ้ ตัวกาไว้ คือดึงยากเห็นมันขาดอยู่บ่ล่ะ
ก็บ่ฮู้
โอ้ย โอ้เนาะ ผู้นี้แปลงหนึ่ง
ตัวนี้ขาด
มันขาดมันสิเป็นบ่ล่ะนะบ่าวนั่น
เป็นซ้ำ
บ่ มันรดน้ำนำเนาะ
ว้าย ฝนตกดีๆ หดมันยังไง
ก็หดซุ่มอยู่ ฝน
มันเปียกขึ้นว่า เอาไปอีก 22 ต้น
พวกกล้วยก็งาม ปลูกใหม่ มีแต่เงินเบิดได้อยู่นี่ของเรา มีแต่เงินเบิดจังว่า นี่น่าไปซ่อนก็กล้วยนะ
ก็กล้วยก็งามอยู่ โอ้ ขาดอีก ขาดแล้ว
แล้วล่ะ ซุ่มมันบ่ทันได้เกิดบ่มีบ่
อิหยัง
เปียกนี่ ไม่เอา
เพิ่นลกไปไว้ทั้งแค่นี่หลายอันอยู่ เริ่มเอาน้ำมันนี่ล่ะ
เฮ้ย บักสีดา ยายอำ บักสีดา อุ้ย
สีดา ประเทศไทย กระดกลกไปว่า
เออ สีดา เบิ่งล่ะ หนึ่ง สอง สาม
ต้นน้อยๆ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหน่วย ปะโถ ปะโถ ปะไทย
เออ
เอ้ย บ่ทันได้เป็นหยังสำนา พ่อปีลี่นี่ยอด
แต่สิปิดถิ่มเด้นี่ มันเอาบ่ได้
บ่เอาแม่นบ่
บ่ มันยังน้อย
ยอดบ่ทันโป่งซ้ำบัดนี้แม่
ปลูกกำลังได้ 2 เดือน 3 เดือนนี่
โอ้ย บักสีดาเอ้ย คือบ่ดอคักดอเนี่ยซะเนาะ จะปลูกกับไผล่ะ อยู่ผู้นี้หลายคือจังสองสามคน
ปลูกผู้เดียว
บ่ โอ้ บ่เขาเอามันออกเนาะ
เออ คนเขาเอามันออก
โอ้ย ก็กล้วยงาม
ก็กล้วยปลูกบางสิออกพรรษานี่แหละ แล้วมันงาม หดน้ำมัน หดน้ำใส่ปุ๋ยมา
นี่แต่จะเงินกับเงินของเพิ่นอยู่ดี
เออนี่ก็ได้หลายร้อยต้นอยู่ได้นี่อยู่ในนี่นี่แต่ว่าเดี๋ยวข้อยเอาจักซาวก่อน
กระเทียมกระเทียมใหญ่มันบ่บ้าวนี่
กระเทียมบ้านธรรมดานี่แหละ
บอกว่าเป็นกระเทียมที่เฮากินตัวกระเทียมจีนตัว
บ่
เออ ต้นใหญ่แท้ ออกน้ำบ่เป็นเฮาปลูกแล้วกับผัดขายยากเนาะ
เออส่วงมันขายยากกัน
คุณเขี้ยกล้วยขายอันนี้ไปหยังมีอำ
ปีนี้ ปีนี้มันขายยากอยู่ปีนี้
เขี้ยกล้วยแล้วพุ่น
<laughs> ไว้กำลังตัดไปบ่มเครือหนึ่งเมื่อวาน
กล้วยก็
กล้วยน้ำว้า พี่แต่ว่าพร้าวนี่มันเป็นบ่งกินมันบ่เป็นหน่วยนี่
แม่นอยู่
นี่
เออ
หันบ่บ่งบ่กินมันดกดกเลยนี่
อืม
มันก็งามันก็ตายรัดหน้ารัดหลังมันก็บ่เป็นหน่วยว่ามันแห้งดอกออกมามันก็แห้ง
จันบ่ให้เขาไถนาพุ่น
บ่หน้าเพิ่นเลี้ยวไปหันไปหัน
โอ้คุณทางคุณเนาะคุณเฮ็ดเอาติ
เออมองว่านเขานั่น
อืมบ้านล่ะแล้วหน้าปังเรา
เออหน้าปังเพิ่นนั่นล่ะเขียวๆเนี่ยมันไปเขียว
เราแล้วมีน้ำเฮ็ดหน้าปัง
ๆสิมาเอาเผือกบ่ติ
เออเพิ่นชวนมาว่าไปเพิ่นว่าไปหน้าพ่อใหญ่แห้งว่าซั่นเพิ่นว่าแห้งแล้วเพิ่นไปเอาเพิ่นว่าจังเราเปียกไปไถเอา
นี่นะเผือกก็มีสองจุ่ม หัวมันก็เอาไปกามันก็เกิดขึ้นกันล่ะหัวน้อยๆนี่มัน
หัวนั่นมันแห้ง
แหนงมัน
ข่อยซื้อมาแต่บันตะพะซื้อเผือกกันนี่แหละเผือกใหญ่นั่นแหนงมันเพราะว่าเขาจะปลูกเน่าเบิดสาวมาไว้2 อาทิตย์เน่าปึ๊ดเลย
<laughs>
ว่าเขาเก็บไว้มันบ่เอาจังได๋มันเน่าเออบ่พอจังปล่อยนี่ก็มี
จบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง FC มันมาเยี่ยมยามครับ มาชมสวนนำมันสิมาเอาลูกเผือกนำครับนี่ ลูกเผือกครับ สวัสดีครับ